สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้ผมจะมา คุย ประเด็นของทีมสโมสรสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับทีมที่ถือว่าฟอร์มแรงเป็นอันดับต้นๆ ของทวีปยุโรปเลยนะครับสำหรับสาวกของแฟนสิงห์บลูฟังทางนี้นะครับ ทีม สิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับตอนนี้ ถือว่า เป็นทีมที่ ซีซั่นแรกนะครับทำผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้ทีมสโมสรเชลซีนะครับ ได้กลับมาเฉิดฉายพร้อมโอกาสที่จะคว้า2ถ้วยนะครับคือ ถ้วยแรกก็คือถ้วยฟุตบอล FA Cup นะครับที่สโมสร เชลซีนะครับจะชิงกับสโมสรสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์สยาม นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งทีมนะครับ หรืออีกหนึ่งถ้วยก็คือการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับสโมสรเชลซีนะครับ จะต้องโคจรมาเจอกับ ทีมจากในลีกเดียวกันคือสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตอนนี้นะครับเชลซีนะครับกำลังเฉิดฉายเป็นอย่างมากนะครับ จากการที่เปลี่ยนมือของกุนซือเขาเรียกว่าเป็นการส่ง ไม้ต่อหรือว่าเป็นการผลัดใบครับระหว่างกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ดครับกุนซือโทมัสทูเคิลกุนซือโทมัสทูเคิลนะครับซึ่งตกงานจากสโมสรปารีสนะครับได้เข้ามาคุมบังเหียนของทีมเชลซีนะครับแล้วทีมเชลซีเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งพอสมควรครับ จากการที่ มีนักเตะเดิมนะครับที่แฟรงค์แลมพาร์ดเคยซื้อมาพวกอย่างเช่นติโมแวนเนอร์นะครับ คายฮาเวตนะครับแล้วก็นักเตะอย่างพวกจอร์จินโยเมสันเมาส์ แล้วก็มีนักเตะอย่างพวกดิโก้ซินวาเป็นเขาเรียกว่าอดีตเคยเป็น ลูกน้องของโทมัสทูเคิลที่สโมสรปารีส สาเหตุยังไงที่จะทำให้เชลซี ที่จะมีโอกาสคว้า2ถ้วยนี้เชลซีนะครับเป็นทีมที่ ถือว่าตอนนี้นะครับมีความแข็งแกร่งทั้งเกมรุกและเกมรับพอสมควรนะครับเกม รับที่เรารู้ๆกันอยู่คือกองกลางเช่นคนที่ตัวเนี้ยที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดก็คือเอ็นโกโลกองเต้ เป็นนักเตะที่ถือว่าคุ้มสุดของเชลซีณปัจจุบันนี้ที่ฟอร์มเด่นซึ่งมาจับคู่กับจอร์จินโญ่ที่เป็นมิดฟิลด์ตัวแรกของ ทางทีมชาติอังกฤษทีมชาติอิตาลีด้วยกองหลังครับ3ประสานเนี่ยพวกเป็น รูดิโก้ เซนเตอร์ฮาฟจาก ประเทศเยอรมันดิโก้ซินวาเสือเท่าจอมเก๋าจากบราซิลแล้วก็คริสเตนเซนจากเดนมาร์กแบบนี้ครับแล้วก็มีผู้รักษาประตูฝีมือดีอย่างเช่นเมนดี้และเกป้านะครับส่วนแผงกองกลางดาวรุ่งนะครับมีพวกเมสันเมาส์คายฮาเวตติโมแวนเนอร์ที่กลับมาเฉิดฉายอีกทีนะครับ ทีมเชลซีนะครับรอบ เขาเรียกว่ารอบรองชนะเลิศเนี่ย มาโคจรพบกับสโมสรเรอัลมาดริดครับยอดทีมดังแชมป์ มากที่สุด ของทวีปยุโรปคือแชมป์ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคือทีมเรอัลมาดริดนะครับแล้วเชลซีนะครับก็แมตช์แรกก็ไปเสมอมาดริดมาได้ ปุ๊บเสร็จแล้วกลับมาเยือนที่บ้านของตัวเองเล่นในรังเหย้าของตัวเองเอาชนะมาดริด2-0 ซึ่งทำให้ตอนนี้นะครับเชลซีเป็นทีมที่ว่ามีโอกาสเฉิดฉายแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ลองประข้ามไปอีกหนึ่งถ้วยก็คือถ้วยฟุตบอล FA Cup ทีมเชลซีนั่นเองนะครับก็สามารถเคลียร์สโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้1-0จากฮาคิมซีเยก ซึ่งตัวนี้ทำให้เชลซีเป็นทีมที่ มีโอกาสครับเฉิดฉายที่อาจจะได้2แชมป์ ในเวลาเดียวกันนะครับ และฟุตบอล FA Cup รอบชิงชนะเลิศนะครับเชลซีนะครับจะต้อง โคจรมาพบกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์ที่15นี้วันเสาร์นี้นะครับ ในเวลา 23.15 นาฬิกาหรือเวลา 5 ทุ่ม 15 นาทีตามเวลาของประเทศไทยนะครับ แล้ว คืนวันที่ 29 นะครับเชลซีนะครับ จะต้องเจอกับแมนซิตี้ไปชิงที่ อิสตันบูลที่ตุรกีนะครับ ถือว่าตัวเนี้ยเชลซีเป็นทีมที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงมากแล้วก็ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย ในลีกนะครับ เชลซีนะครับก็บุกเชือดสโมสรเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในบ้าน2-1 จากการที่ว่าที่มีดราม่ากันคือ กุนปาเตนกาปาเนนกาของปุนไม่ได้ผลนะครับหลอกเมนดี้ไม่ได้ สุดท้ายกลับมาเชลซีพลิกมาชนะจากการทำประตูชัยของมาร์กอส อลองโซทำให้เชลซีเอาชนะได้ครับตอนนี้นะครับเชลซีถือว่าเป็นทีมที่ขึ้นมาอันดับที่3นะครับของตารางนะครับ แข่งอยู่35นัดมี64แต้มนะครับนำเลสเตอร์ทีมอันดับ4อยู่1คะแนนนะครับ ถือว่าเชลซีเนี่ยเป็นทีมที่ ตอนนี้นะครับเฉิดฉายเป็นอย่างมากนะครับ จากการที่โทมัสทูเคิลเข้ามาทำทีมเนี่ยมีลูกทีมหลายๆคนบอกว่าการในไลฟ์สไตล์การทำทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดกับโทมัสทูเคิลเนี่ย ก็จะต่างกันไปเนื่องจากแลมพาร์ดเนี่ย เป็นโค้ชที่ถือว่า บางคนก็บอกว่าเขาก้าวมาเร็วเกินไปที่จะสำหรับจะมาคุมทีมใหญ่ ส่วนโทมัสทูเคิลเนี่ยเขาเคยทำอย่างเช่นเซเลโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็มาทำทีมยักษ์ใหญ่อย่างสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง ที่ถือว่าการทำปารีสถามว่าหลายคนบอกว่าไม่ง่ายสำหรับ คุณซื้อหลายๆคนเพราะว่า คุณ ต้องคุมนักเตะเขาเรียกว่าซุปเปอร์สตาร์หลายๆคนอย่างเช่น พระเจ้าสลาตันอิบราฮิโมวิชณสมัยนั้นที่ทูเคิลคุมเนย์มาร์ คิเรนเอ็มเบเบ้ แล้วก็มากินอสแล้วก็เดียโกซินวาพวกเนี้ยถือว่าเป็นงานหนักของ เจ้าตัวเลยพอสมควรแต่ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึงว่า เชลซีตัวนี้นะครับเป็นทีมที่ถือว่าการที่มาชิงกับแมนซิตี้ถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่เป็นอย่างมาก แมนซิตี้ก็ยังไม่เคยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลย ของสโมสรแต่เชลซีเคยได้แล้ว ในยุคอดีตยุคที่รุ่งเรืองนะครับสมัยนั้นที่มีนักเตะพวกดิดิเย่ ดร็อกบาเลยนะ แต่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็อยากจะได้ถ้วยนี้เหมือนกันจากกับแมนซิตี้แล้วก็โทมัสทูเคิลก็เคยทำปารีสเข้าไปชิงแต่แพ้สโมสรบาเยิร์นมิวนิกไป ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นถือว่าเป็น ถูกคู่ถูกที่ถูกเวลาเป็นอย่างมาก สิงห์บูสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่ผมบอกในรายละเอียดขั้นต้นคือทุกตำแหน่งเขาแข็งแกร่งมาก ไม่ว่าจะเป็นที่ว่าพวกตัวเก๋า ก็แกร่ง ดาวรุ่งก็เล่นดีเมสันเมาส์ถือว่าเป็นพระเอกเป็น key man หลัก จากตอนแรกนะครับพวกคาฮาเวตแล้วก็ติโมเวเนอร์เข้ามาเนี่ย ที่แฟรงค์แลมพาร์ดหรือทางสโมสรซื้อเข้ามาเนี่ยยังโชว์ฟอร์มได้ดีแต่ผมคิดว่า สาเหตุที่ทำให้ทั้งสองคนเนี่ย ฉายแววเฉิดฉายเพราะว่าหนึ่ง ทูเคิลเป็นเทรนเนอร์ชาวเยอรมัน แล้วก็เก่งมาก แล้วถือว่าเป็นเทรนเนอร์ที่ ผมได้รับการยอมรับว่า ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าถึงแม้จะมีชื่อเสียงจะไม่ดังในสมัยเล่นฟุตบอลแต่เขาก็ทำดีมากพอสมควร เนี่ย เป็นสิ่งที่ว่าทำไม เซมี โรมันอาบราโมวิชเจ้าของทีมถึงจะต้องการเอา กุนซือท่านนี้เข้ามาแล้วกุนซือคนนี้เข้ามาก็สามารถปราบทั้งลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปมาดริดเซเนดินซีดานสเปอร์ของยุคมูรินโญ่ ทีม อาตเลติโกมาดริดก็ปราบมาหมดแล้วถือว่าโคตรใหญ่ๆ โทมัสทูเคิลปราบมาหมด จากการที่มีนักเตะในระดับแถวเนี้ยถือว่าเป็นระดับ world class เนื่องจากทั้งทิโมแวนเนอร์ คายฮาเวตที่ซื้อมาถือว่าเป็นตัวความหวังของทีมเพราะว่า คายฮาเวตก็เป็นดาวรุ่งที่เขาบอกมีมิเชลบัลลักกับเมซุสโอซิลผสมกันอยู่ ก็มาจากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น แล้วศูนย์หน้าจอมถล่มประตูคือติโมแวนเนอร์จากสโมสร อาร์บีไลซิก นะครับ แล้วก็มีนักเตะหลายๆคนที่เอาเข้ามาคือฮาคิมซีเยกจากสโมสรอาแจ็คและกองกลางที่ตัวเองมีคือเมสันเมาส์ คู่กองกลางตัวรับจอร์จินโญ่กับเอ็นโกโลกองเต้ คู่เซนเตอร์ฮาร์ฟ เป็นโรดิโก้ เดียโกซินวาคริสเตนเซน ผู้รักษาประตูเป็นเมนดี้หรือเกป้าใครก็ได้ทั้งหมดนี้ เชลซี แล้วก็อีกหนึ่งถ้วยครับคือถ้วยฟุตบอล FA ครับที่เชลซีปราบแมนซิตี้มาได้แล้วก็ต้องมาเจอทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ถามว่าเป็นงานถือว่าไม่ค่อยหนักของเชลซีแต่ประมาทไม่ได้เพราะบอลคู่นี้ มีจบกันแน่นอน ใครพลาดนะครับ แล้วก็โปรแกรมของเชลซีเนี่ยก็ถือว่าไม่หนักมาก ในวันที่ 13 ก็เชลซีก็จะเจอทีมอาร์เซนอล ทีมที่ฟอร์มย่ำแย่คือเล่นในบ้านตัวเองแล้วก็วันที่ 15 เข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ แล้วก็ทีมเชลซีนะครับอีกหนึ่งโปรแกรมคือไปเยือนสิงห์ผยองแอสตันวิลล่า แล้วก็พักยาวแล้วครับพักมา 5-6 วันอีกหนึ่งอาทิตย์มาเจอกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ชิงวันที่ 29 ที่อิสตันบูลนะครับ เชลซีจะเป็นยังไงรายละเอียดของเชลซีเนี่ย เซมหมีถือว่าได้ลงทุนไปมหาศาลเป็นจำนวนมากพอๆกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ จากการคว้าสตาร์ดังของทีมชาติเยอรมันเข้ามาพวกติโมเวเนอร์คายฮาเวต คริสเตียนพูลิซิชอะไรพวกนี้ครับที่มีมา จากการที่ผสมผสานของ โทมัสทูเคิลกับบอร์ดบริหารของสโมสรเชลซีเนี่ยถือว่าเป็นในทางที่เยี่ยมและดีมาก สามารถพลิกให้สโมสรเชลซีนี้สิงห์บลูแห่งนี้กลับมาคำรามอีกครั้งกลับมาเป็นสิงห์บลูในยุครุ่งเรืองที่ สมัยมีดีดีเย่ด็อกบา มีอาเนลก้ามีแฟรงค์แลมพาร์ด จอห์นเทอร์รี่ปีเตอร์เช็คที่ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก ถือว่าตัวนี้เชลซีมาถูกทางแล้ว การผสมผสานนักเตะที่ถือว่าลงตัวได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็ กับตัวเก่าที่ประคองช่วยทีมน้องให้ได้ดี เชลซีนะครับถึงเวลาที่ต้องเฉิดฉายคว้า2แชมป์ทริป double แชมป์ นี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวโค้ชเตี้ยจะได้อัปเดต ตอนนี้ครับเราก็มาเชียร์ทีมสิงห์บลูนะครับ double แชมป์ของทีมสาวกของสิงห์บลูสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับผม ในท้ายที่สุดครับช่องเรามี 3 ช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC นะครับ ผมอยากให้ FC ของเรานะครับหรือว่าผู้ชมที่เข้ามาดูช่องเรานะครับจะเป็นแฟนแมนยูแฟนลิเวอร์พูลแฟนเชลซีหรือว่าแฟนอะไรต่างๆขอให้กันครับช่วยกันครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์รัวๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์รัวๆเพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปและสามารถวิเคราะห์ข่าวสารวงการฟุตบอลรีวิวฟุตบอลทั้งฟุตบอลไทยฟุตบอลต่างประเทศ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ